อืม
เอาครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับสามหำเดือนด้อนจ้อนในอ่าพงหญ้าเอ้ยนี่ใครเนี่ย โอเค วันนี้เราก็มากันสามคนนะครับ แล้วก็เป็นแขกที่ไม่รับเชิญมาหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นอ่าเด็กกระโปรงข้างไข่อีกแล้วนะครับ เป็นคนเล่น Free Fire นั่นเองครับ ก็รู้จักกันในนาม อะไรวะมึงชื่ออะไรวะฮะช่องอะ
ยัง ยังโอม
ยังโอมเออใช่ไหม
ยังโอเคเอฟเอฟ
โอเค วันนี้ครับเราจะมาชีวิตรอดกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอ่าออกมาแนวไหนนะครับ อาจจะเจอควายในทีมก็ได้นะครับเออ เราอาจจะไม่รู้นะ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตฟาร์มแล้วกันนะครับ เกมนี้มันต้องฟาร์มไม่งั้นเอาตัวรอดไม่ได้ ยี่ นั่นนะ
เอาไปไหนน่ะเอาเอาเดินไปไหนน่ะ
เห็นเห็น เห็นเห็นซอมบี้สอง
เฮ้ยมันนี่
กูก็เห็นซอมบี้อ่าขวามือตรงตรงบ้านนี่ไหม
เออทำไม
เออก็วิ่งเข้าไปจามหน้ามันโชว์สักดอกดิ เอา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 ตายตายนั่นน่ะเอาเอามึงตายนั่นน่ะเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า
ตายตาย เฮ้ย
drop เก็บกระเป๋าดิ
ขโมยขโมยขโมย
เก็บไม่ได้
ควายเหี้ยกระเป๋ามึงเต็มไงมึงก็แดกเข้าไปอันนึงดิ
ไปไป เอานี่มาเอากระเป๋านี่มาเอากระเป๋า
มากระเป๋านี่มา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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ได้ของดีว่ะ
เก็บยากว่ะ
พี่ได้ของดีว่ะ
เอ้าเต็มอีกแยะ
พี่ได้ของดีว่ะ
ทิ้งทิ้งของแว่นหนึ่งแล้วก็แล้วก็เก็บกระเป๋าไปไปแล้วก็เก็บเลย
วู้ฮู้
แจ๋ว
เอาเอาทำไมใส่ทำไมไม่ใส่
ก็มาดิครับ
ก็ใส่กระเป๋าดิ
เอาใส่แล้วดิเอาอย่างนี้
ว่ากดไปที่กดไปที่ข้างในแล้วก็
เออใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่ โอ้โหใส่กระเป๋าต้องให้สอนเนาะ
เออเรา
ด้านหลังด้านหลัง
ไอ้เคปืน
ไฟ ไฟ
มามาเดินไปที่อื่นไป
โอ้โหแม่งเกิดเยอะมากเยอะมากๆเลย
เฮ้ยเลือดเหลือสี่สิบ
เอาตายตายตายเอา
เออหมด หมด หมดจุก
อืม
เออตายแล้ว
มีน้ำด้วย
เราไปที่อื่นก่อนไหมเราไปที่อื่น
ฟาร์มอาหารด้วยฟาร์มอาหารด้วยเดี๋ยวก่อนฟาร์มอาหารให้ครบก่อนแล้วค่อยไปดีกว่า
มันไม่มีอาหารในตัวผมไม่มีมีแต่กล้วยเนี่ย
ไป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  ลุยต่อเลย
มันหมดแล้วพี่รอเรามัน respawn ไหม
ลมมันรีจะปาใหม่ดิ
อีมีกล้วยอะเอากินกล้วยกินตามทาง
กินโยเกิร์ตดีกว่ากินให้หมดเลยนี่กินคนเดียวด้วยไม่แบ่งใคร นี่กินให้หมดเลยนี่กิน
เอาตายแล้วนะเอาตายละ
ใครตาย
<laughs>
ยี่น่าเกลียด
ติดพิษสิบแปด
เอ้ยอยู่ข้างค่ายทหารด้วยเดี๋ยวเราไปฟาร์มของก่อนแล้วกันที่นี่
มียาให้ได้เลย
เฮ้ยพี่ ไปเอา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 ยาให้เขากินดิ
โอ้จะตายแล้ว
เออ
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้โหลูกกระสุนเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เลือดเหลือยี่สิบสาม
ใช้ไม่ได้สักลูก
นั่นน่ะร้านยาน่ะนะร้านยา
เฮ้ยซอมบี้ถอย
อุ้ยเชี่ยเยอะ
เฮ้ย
ปืนปืนปืน
เก็บยาไม่ทัน
ได้ปืนเพียบเลย อ่า เอามีคนกำลังสู้อย่างใจจดใจจ่อขณะนั้นเอง
อ๋อเฮ้ยมันเดินไปหาแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยตายเฮ้ยสามเปอร์เซ็นต์เลือดเหลือสาม
เออตายแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
หนี หนี หนีหนีไป รีบไปหายา
นี่มาเอายามานี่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 
ไปเร็วเร็วดิ
นี่มาเอายา
เอ้ยอะโหลมาเอายาดิอะโหล
กำลังกำลัง
หูหนวกตาบอดหรือเปล่า
ไหนวะตัวมัน
ยากล่องใหญ่ด้วยมาเอาเร็ว
นู่นน่ะอยู่ในร้านยานะมึงไม่ต้องเข้าตามกูนะ
นะเก็บไปแล้วนะเอามาเอามาเนี่ยเนี่ย
นี่ก็ตาย
เกือบกดแดกแล้วเวน
เร็วเร็วดิรีบรีบกินดิโอ้ลีลา
เออ ไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
นี่ เจ็ดสิบแปด
ถ้าไม่พอกล่องนี้ไปด้วย
อี
มีพิษด้วย
ไอวอ เอาไอวอ
เออไม่ใช่ครับมันเป็นกล่อง
ไปไปหาต่อ
แล้วเต็มแล้วเลยโอ้ไปหมด
แล้วแล้วติดพิษเท่าไหร่ติดพิษเท่าไหร่
เจ็ด
โอ้โหติดพิษเจ็ดมึงกลายซอมบี้แล้วไอ้เหี้ย หมดโอกาสที่มึงจะรอดละยกเว้นหากระปุกเลือด ไม่งั้นมึงจะรอดแต่ถ้าหาไม่เจอมันก็กลายเป็น
เฮ้ย
ขยะ
ไม่ไม่มันมันใช้เข็มก็ได้นะ
ใช่ใช้เข็มได้แต่เข็มหายากมากเกมนี้ เฮ้ยกระเป๋าใหญ่
เอาผมไม่แต่กระเป๋าเลยกระเป๋าไว้วันหนึ่งอ่ะ
โอ้กระเป๋าเอลหนึ่งกระจอก
ทิ้งของก่อน
โอ้กระเป๋าเอลหนึ่งเต็มไปหมดเลยเว้ย
เออแม่งเต็มไปหมดเลย
โอ้ในนี้ก็มี
อาหารนี่มีจะแดก
ใช่อดอยากอดอยากมาก ลูกไรเฟิลเอาไว้ทำไมวะ ไม่มีปืนไรเฟิลปืนไรเฟิลทิ้งไปแล้ว
จะตาย
เฮ้ยเข็มฉีดยาเฮ้ยมึงตาบอดหรือไงเดินมามองไม่เห็นนี่ เอาไหมนี่
ผมก็เดินผมก็
เอาไป
มาแล้ว
ผมก็ตามมองไม่เห็นเหมือนกัน
นี่ อีตาบอด
มาเถอะ
ก็มาดิครับฮัลโหลนิ่งเลย
กระเป๋า
นี่เสร็จกู
ไม่ใช่
กระเป๋าดำซะด้วย
เอาเอาอีกเอาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เรียบร้อย จะได้
กระเป๋านั้นแน่เขาเด็ก
เอามาแล้ว
เอาดิเอาดิเอากระเป๋าดิ
นี่
มากระเป๋าตัวนี้
นี
เอากระเป๋าดินู่นน่ะตรงศพแรกนู่นน่ะโอ้โอ้เข้าหลังละเข้าหลังมึงละเต็มเลยเต็มเลย
่
ตีให้
อุ้ย
อุ้ย
เยอะจังเลย
เออ เออ
เฮ้ยหมัดเอามาทำไม
เออเออเออ
เออ
มึงติดพิษเท่าไรติดพิษเท่าไร
สามเอ้ยสิบสี่
เอาเอาเอาโก้เอาโก้หาย
เอ้า
เอานิ่งอ่ะ เอาเอาแล้วก็เงียบโอ้